Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้เอ็นมี pickacard เพื่อนเล่นทั้งหมด สาม กองด้วยกันนะคะ มี สาม ภาพนะ ในหัวข้อที่ว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ มีภาพที่ หนึ่ง ภาพที่ สอง และก็ภาพที่ สาม นะคะ ให้เพื่อนๆนึกถึงหน้าเขาคนนั้นได้เลยนะ ทำสมาธิเลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดนะคะ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้กดพอไว้ก่อนนะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอะค่ะ ชอบอะไรในตัวคุณนะคะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ อือฮึ Temperance นะคะ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะ King of Cups นะ ราชาถ้วยนะคะ แล้วก็ Four of Wands นะคะ สี่ไม้เท้านะ ไพ่ Angel นะคะ This could be the one นะ โอเค สิ่งที่เขานะคะ คนนั้นนะ ชอบในตัวคุณก็คือคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่เหมือนกับไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เสมอ และจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีโอกาสในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นคนที่มีดวง มีโอกาสเข้ามาหาคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะ สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณมากๆเลยก็คือคุณเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าใจดีกับคนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่เวลาคุณรักใครอ่ะ คุณจะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคนคนนั้น รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงนะ Four of Wands นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆนะคะ กับใครสักคนนะ แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็จิตใจด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคุณรักใครอ่ะ คือคุณจะมั่นคงกับคนคนนั้นเสมอนะคะ จริงๆเขารู้นะ แล้วเขาก็ชอบนะคะ ในตัวคุณนะคะ อ่า แล้วก็คุณเป็นคนที่เหมือนกับ balance อารมณ์ตัวเองได้ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับเวลาคุณโกรธง่ายหายเร็วอะไรแบบนี้ค่ะ คือคุณไม่ยึดติดไม่แบบว่า ไม่มีทิฐินะ เวลาคุณโกรธหรือว่าคุณโมโหอะไร คุณก็จะพยายามปรับอารมณ์ตัวเอง balance อารมณ์ตัวเองได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วจริงๆเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เสมอนะคะ แล้วก็มีโอกาสอะไรเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่มีดวงด้วยนะคะ มีดวง มีโชค มีลาภเข้ามาหาคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะ อืม คุณเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลยอะ หลักๆเลยนะคะ ที่เขาชอบมากๆเลย คือคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนจิตใจดี เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่เหมือนกับ คุณไม่ได้เล่นๆกับความสัมพันธ์นะคะ เนี่ย This could be the one นะคะ ออกมาบอกว่าเวลาคุณรักใครอ่ะ คุณจะรักคนคนนั้นแค่คนคนเดียว รักจริงนะ เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวเหมือนโรแมนติกด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบความโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้นะคะ แล้วเขาก็ชอบ เขาชอบมากๆเลยนะคะ ที่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ ออกมาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับในสายตาเขานะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะคะ คุณเป็นเหมือนเป็นแบบ Sun and Star นะ คือคุณเป็นเหมือนคนที่โดดเด่น คุณอาจจะโดดเด่นในสังคมของคุณ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี บุคลิกดี หน้าตาดีนะคะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่าง คุณเป็นเหมือนความอบอุ่น เป็นเหมือนคุณให้ความอบอุ่นกับเขา ให้แสงสว่างกับเขา คุณเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะให้คำแนะนำอะไรกับเขา หรือว่าให้แง่คิดอะไรดีๆกับเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่แบบให้พลังบวกๆกับเขาอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดลบนะคะ อืม เป็นคนไม่คิดลบนะ เป็นคนจิตใจดีมากๆ เป็นคนที่แบบจริงๆอ่ะเขาชอบนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็เขาก็แอบแอบคิดเหมือนกันนะว่าคุณจะใจดีเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ คุณใจดีกับคนรอบข้างเกินไปหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เขาก็ชอบนะคะ แล้วก็คุณปรับอารมณ์ปรับสมดุลอะไรของคุณได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณก็เนี่ยแหละค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบชอบเสี่ยงโชคด้วยนะ <laughs> ในสายตาเขา อันนี้นอกเรื่องนะคะ อันนี้นอกเรื่องนะ จริงๆคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีโชคนะ เป็นคนที่มีโชค มีลาภนะคะ เข้ามาอยู่เนืองๆนะ หลักๆเลยก็คือคุณเป็นคนที่บุคลิกดี โดดเด่นนะคะ แล้วก็น่ารัก รักใครรักจริง มั่นคง อ่า balance อารมณ์ตัวเองได้ดีนะ เป็นคนที่ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ทำให้เขาแบบอยู่ด้วยแล้วเขาก็มีความสุขนะคะ ไม่เครียดนะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นภาพนี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เอาอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ติดมา Seven of Pentacles นะคะ เจ็ดเหรียญนะ Nine of Wands นะคะ อัศวิน ไม้เท้านะ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญ แล้วก็ The Empress นะคะ ว้าว ว้าวเลยนะคะ คือ อ่า Soulmate นะ Soulmate นะจ๊ะ โอเค สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ คือถ้าจะให้ขึ้นว่า Empress นะ ถ้า ถ้า Empress นะคะ ก็คือทุกอย่างที่เป็นคุณนะ ชอบทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ เดี๋ยวแอน เดี๋ยวยังไงแอนก็ต้องมาขยายเนาะ ว่าแบบยังไงบ้างนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ คือเขาอ่ะชอบที่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี เป็นคนมีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเป็น เป็นคนที่เชื่อถือได้นะคะ ในสายตาเขานะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่วางแผนในการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานการหาเงินนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบแบบแบบแผน รู้เหมือนกับว่าจะทำอะไรก็คือต้องวางแผนให้รอบคอบนะคะ แล้วก็ทำอะไรก็มักที่จะได้เงินได้ทองหรือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่นะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานนู้นงานนี้แบบหยิบจับอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะ เป็น อาจจะเป็นคนที่ชอบการเดินทางด้วยนะคะ เป็นคนชอบท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ด้วยนะ แต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ ด้วยรูปร่างหน้าตาบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆในเรื่องของอารมณ์ และเขาก็มองว่าจริงๆแล้วอ่ะในเรื่องของฐานะหรือว่าในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วนะ คือเขาชอบ เขาชอบที่คุณเป็นคนที่มีเหตุผล บาง บางทีคุณก็เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ อืม จริงๆแล้วอ่ะ ตัวนี้นะคะ The Empress นะ คือมัน คือจริงๆเขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณนะคะ ทุกอย่างที่เป็นคุณ คุณเป็นคนอบอุ่น อัธยาศัยดี น่ารัก หน้าตาดี อ่า เซ็กซี่ คือทุกอย่างอะค่ะ คือเป็นคนที่พร้อมทุกอย่าง เป็นคนที่ใช่นะคะ The Empress คือเป็น เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง บุคลิกยังไง นิสัยยังไง อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าคนที่ใช่อะค่ะ คือคนที่ใช่ก็คือคนที่ดีทุกอย่างในสายตาเขานะ <laughs> กองนี้ดีมากนะคะ กองนี้ดีทุกอย่าง สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่ ดูแลเก่งอบอุ่น มีความเป็นแม่ มีความ รักสัตว์ รักธรรมชาติ รัก รักทุกอย่างอะค่ะ เขาก็รักทุกอย่างที่เป็นคุณนะ มีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อม มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มีเหตุผลนะคะ แล้วไพ่ขึ้นตรงนี้ ไพ่ Angel ขึ้น Soulmate นะคะ เขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณ คุณคือคนที่ใช่ แล้วเขาก็คิดด้วยว่าคุณนี่แหละ คือคู่ของเขา คือ soulmate ของเขา เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะคะ ไม่ได้บอกหรือว่าคุณอาจจะไม่รู้นะ แต่คนคนนี้เขามองว่า คุณคือคู่ของเขา ถ้าคุณไม่รู้ตัว คุณก็จงรู้ไว้ว่า เขา <laughs> เขาคิดที่จะครอบครองคุณ <laughs> เพราะว่าเขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขา เพราะว่าคุณคือคนที่ใช่ที่สุด มันแมทช์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะมีแรงดึงดูดกับเขามากๆนะคะ อืม แล้วไพ่ใบนี้นะคะ ออกมาบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีความสุข มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ รักสัตว์ รักธรรมชาติ เป็นคนที่คิดบวก มีความสุขกับ กับอะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะ คุณก็มีความสุขนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อบอ้อมอารีจิตใจดีนะคะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบธรรมชาติมากๆ ชอบดอกไม้ ชอบผีเสื้อ ชอบอยู่กับน้องหมา น้องแมว ชอบรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่แบบ อ่า หรือว่าเห็นสัตว์อยู่ตามท้องถนน ตามแบบส- สถานที่สาธารณะอะไรเงี้ย คุณอาจจะเอ็นดูแบบให้อาหาร แบ่งอาหารอะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นภาพนี้นะ เขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Five of Swords นะคะ ห้าดาบนะ The Hangman นะคะ Justice นะ แล้วก็ The Magician นะคะ อ่า It is safe for you to love นะคะ แล้วก็ โอเค <laughs> สิ่งที่เขาชอบในตัวคุณนะคะ คือคุณน่ะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนที่ เป็นคนที่เหมือนกับรักความยุติธรรมมากๆ รักความถูกต้อง เป็นคนที่จริงๆแล้วอ่ะ ในสายตาเขานะคะ ที่เขาชอบอ่ะ คือคุณน่ะ เป็นคนที่ เหมือนกับ ไม่ ไม่ชอบ ไม่ชอบสู้กับปัญหา คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบสู้กับปัญหาสิ คือถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาที่มันเป็นปัญหาที่แบบว่าคนทะเลาะกันหรือว่าอะไรแบบเนี้ย คือคุณจะไม่ค่อยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในปัญหานะคะ คือ คือคุณจะรู้ว่า อืม อันนี้มันไม่น่าจะแบบ ไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณหรืออะไรเงี้ย คุณจะไม่ชอบการทะเลาะ หรือว่าไม่ชอบอะไรที่มันดราม่านะคะ แบบนี้นะ แล้วก็เวลาที่คุณรู้สึกไม่ดี หรือว่าคุณรู้สึกเครียด หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่เขารู้นะ คือคุณจะไม่แสดงออกผ่านทางสื่อโซเชียลที่ทำให้คนอื่นรู้ว่า คุณรู้สึกยังไง คุณไม่โอเคยังไง คุณแบบ คุณจะไม่แสดงด้านที่ไม่ดีออกมาให้สาธารณะ ให้บุคคลอื่นรับรู้อะค่ะ ในสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ดีนะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบ จริงๆ คุณเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองนะคะ เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เป็นคนที่ อ่า บางทีอะคุณอาจจะเป็นคนที่เวลาคุณคิดจะทำอะไรอะ คุณเป็นคนที่รอบคอบ รอบคอบแล้วก็เหมือนกับต้องคิดทบทวนกับเรื่องนั้นๆอยู่ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ออกมาดี ออกมาดี แล้วก็ออกมาแบบ คือ คือคุณไม่ใช่คนที่แบบว่าคิดเร็วทำเร็ว แล้วก็ทำอะไร แล้วก็ทำออกมาเลย แล้วก็อาจจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะไม่ใช่คุณนะ คือสิ่งที่เขาชอบคือคุณเป็นคนที่แบบ อ่า ช้าบ้าง แต่ว่าออกมาดีอะค่ะ อืม แล้วคุณก็เป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ เป็นคนที่ อ่า ถ้าอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกไม่ควรอะไรเงี้ย คุณจะไม่ยุ่งเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับใครคนหนึ่งมากๆนะ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขานะ คุณก็จะซื่อสัตย์กับเขา ตรงไปตรงมากับเขานะคะ คือไม่ทำอะไรลับหลังเขานะ อืม สิ่งที่เขาชอบนะคะ The Magician นะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดนะ The Magician คือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศไหนก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่ฉลาดมากๆ รู้ทันคนทุกเรื่องนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดี บุคลิกดี เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ The Magician คือเป็นคนที่ครบทุกอย่างนะ ครบเครื่องนะคะ ฉลาด หน้าตาดี บุคลิกดี การศึกษาดี ความคิดทัศนคติทุกอย่างคือดีหมดนะคะ อืม เขาชอบนะ แล้วคุณน่าจะเป็นคนที่รู้ทันเขาทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าเขาจะพูดหรือจะทำอะไร ปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณไม่ค่อยจะได้หรอกค่ะ คุณเหมือนเป็นคนที่รู้ทันเขาไป ไปซะหมดนะคะ แต่จริงๆเขาก็ชอบนะ เขาชอบคนฉลาดนะคะ มันก็ดูท้าทายดีนะ <chuckles> อ่า ตัวนี้นะคะ เขาชอบที่จริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่อย่างว่าค่ะ คุณเป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนที่ มีความตรงไปตรงมา มีความแบบ ถ้าคุณรักเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเขามีความรู้สึกว่าคุณปลอดภัย คุณไว้ใจได้ คุณเชื่อถือได้ คือเขาอ่ะเชื่อใจคุณมากๆนะคะ เชื่อใจคุณไว้ใจคุณนะ คนคนนี้นะคะ เขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้นะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจนะคะ ที่ที่ได้อยู่กับคุณ หรือว่าคบกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่เวลาที่คุณมีเรื่องที่เศร้าๆไม่สบายใจอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะร้องไห้ผิดหวังแสดงความทุกข์ออกมา แต่แต่มันจะเป็นการแสดงออกมาที่แค่แบบว่าแป๊บเดียว คือคุณสามารถ move on หรือว่าคุณสามารถ มองมองแบบว่า มองว่าเป็นบทเรียน มองว่าเป็นสิ่งที่มัน มันผ่านไปแล้วค่ะ มันคือบทเรียน มันคือสิ่งที่ทำให้คุณอ่ะ จะต้องเอามาแบบพัฒนาตัวเองอะค่ะ คุณจะไม่จมปลักอยู่กับอ- อดีต หรือว่าอะไรที่ทำให้คุณเสียใจนานนะคะ คุณเศร้า คุณเสียใจ คุณร้องไห้เป็นเรื่องปกตินะคะ เขามองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่คุณจะต้องอ่อนแอได้ หรือว่า อ่า มีมุมที่อ่อนโยนอ่อนไหวอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอะคือคุณแบบ คุณแค่แป๊บเดียวค่ะ คุณเสียใจแค่แป๊บเดียวนะ คุณก็พร้อมที่จะลุกขึ้นยืนยิ้ม แล้วก็มีความสุขได้จริงๆนะคะ ไม่ได้เฟกนะ คือคุณแบบ คุณเป็นแบบนี้จริงๆนะ เศร้าคุณก็ร้องไห้ มีความสุขคุณก็ยิ้มหัวเราะอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็มองว่าเขาชอบนะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ จบไปแล้วนะคะ ในหัวข้อ pickacard ที่ว่าเขาชอบอะไรในตัวคุณนะคะ ถ้ายังไงแอนฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe Channel ของแอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ